สวัสดีครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์เข้ามาคนกาฝากของที่ทนสิทธิ์หลังจากไปส่งของให้ลูกค้าเมื่อสักครู่นะครับที่ไปรษณีย์นะฮะของที่เสถียรนะครับทั้งลูกอมแล้วก็หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับเนื้อดินเนื้อว่านนะฮะ ก็จัดส่งไปที่เรียบร้อยแล้วก็ของพี่ที่อยู่ลาดกระบังนะครับกรุงเทพนะฮะเสือหลวงพ่อเปิ่นจัดส่งเรียบร้อยนะครับนี่มาดูกันครับอันนี้ลูกค้าก็ปิดแล้วนะครับคู่นี้นะฮะลูกค้าปิดแล้วนะครับก็ คด คดโพนะครับ อันนี้เพิ่งได้มาใหม่เมื่อวานนะครับลูกค้าก็เอาแล้วแล้วก็ของที่มีอยู่นะครับเพราะคดผมไม่ค่อยได้ลงฮะนานๆจะลงทีนะครับอันนี้ก็มีคดคูณครับคดคูณแล้วก็คดโพก้อนชิ้นเล็กนะครับแต่อันนี้ชิ้นใหญ่นะฮะดูขนาดนิ้วโป้งเนี่ยถ้าเทียบดูนิ้วโป้งผมนะครับนี่เห็นไหม นะครับดูเทียบดูนิ้วโป้งนะฮะเนี่ย นะครับ ก็ปิดนะครับคู่นี้ปิดนะครับ ลูกค้าที่ปิดรายการก็คือท่านที่ปิด กาฝากกฤษณาไม้หอมนะครับ ลูกค้าเอ่อได้ปิดแล้วรอวันจัดส่งนะครับ ในบางส่วนลูกค้าโอนเบี้ยมาแล้วนะครับ โอนเบี้ยโอนเงินให้มาแล้วนะฮะได้รับยอดค่าสินค้าแล้วนะครับก็ลูกค้าปิดก็มีนี่นะครับแล้วก็ เอ่อ กาฝากมะยมนะครับแล้วก็หลวงปู่ทวดหน้าตักสามนิ้วหรือสองนิ้วอะไรนี่นะครับ ที่ปีหกห้านะฮะเสาห้านะครับ หนึ่งองค์ด้วยนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณมากนะฮะนี่ถ้ากะคู่นี้ปิดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะตัดนี่ฮะเพราะมีลูกค้าอยากได้กันเช่นกัน จริงๆชิ้นเนี่ยผมเก็บไว้บูชาเองนะ นะครับ แต่ถ้าลูกค้าชอบอยากได้ผมก็แบ่งให้ เดี๋ยวจะเหลือชิ้นเล็กหน่อยก็ไม่เป็นไรถึงของเราจะเหลือชิ้นเล็กหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็เดี๋ยวตัดดูฮะว่าจะได้กี่ชิ้นนะครับ ชิ้นหนึ่งก็ไม่กี่บาทฮะเขาเรียกว่า เอ่อด้านชื่อเสียงนะครับ ของทนสิทธิ์นะฮะเป็นหนังกองเพลแตกนะครับ นะฮะพระใช้จนตีแตกนะครับ เพื่อบอกเวลาให้พระสงฆ์ลงทำวัดฉันเพลและอื่นๆนะฮะ นี่ นะครับหนังกองเพลแตกเดี๋ยวตัดแล้วก็ลงโพสต์ครับ นะฮะเพราะลูกค้าอยากได้ด้วยนะฮะจริงๆว่าไม่ได้อยาก จะขายแล้วล่ะเพราะว่าหมดไปแล้วชิ้นนี้เราเคยบอกแล้วว่าจะเก็บเอาไว้ไง แต่สำหรับผมก็รู้ๆอยู่ฮะจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ ลูกค้าอยากได้เราก็ให้นะฮะถึงจะเหลือชิ้นเล็กหน่อยก็ไม่เป็นไรนะแบ่งๆกันไปไว้บูชาครับ ดีในด้านชื่อเสียงด้วยนะครับเมตตาค้าขายนะฮะชื่อเสียงลาภยศนะครับ นี่ บอกได้เลยนะฮะถ้าไม่เชื่อหาข้อมูลดูได้ครับแล้วจะรู้นะฮะเพราะผมอยากให้ทุกท่านหาข้อมูลดูเองด้วยตัวเองนะครับจะได้ไม่โดนหลอกนะฮะอ่ะ นี่นะครับโอเคขอบคุณมากครับถ้ากะคู่นี้ปิดนะครับ เดี๋ยวค่อยตัดฮะตัดแล้วลงโพสต์ต่างหากนะครับ ส่วนมีดหมอ ใครสนใจชอบกระทักคุยกับผมได้นะ มีดหมอเก่าไม่ทราบที่นะครับ มีดหมอเก่าไม่ทราบที่นะ นะฮะ นี่ครับ มีดหมอเก่าไม่ทราบที่นะ ใครสนใจชอบทักได้ครับผมนี่เห็นไหมฮะ นี่ เก่าๆ ไม่ทราบที่ใครสนใจชอบศิษย์มีครูอยากได้ไว้มงคลกับชีวิตนะฮะ ก็ทักคุยกันได้นะครับโอเคถ้าเก่าก็คู่นี้ปิดนะครับ คตโพธิ์ ก้อนใหญ่นะฮะชิ้นใหญ่สองชิ้นขอบคุณมากครับ